ดีจ้า คลิปนี้มารับชมเรื่องราวสนุกๆ ของเจ้ากะปิที่รวบรวมไว้ให้แล้วไปดูกันเลย
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มี challenge พิเศษ ถ้าคลิปนี้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ฟ้า ฟ้าสัญญาว่าจะยอมเป็นทาสรับใช้ไอ้เจ้ากะปิ1วันเต็มๆเลย โอเคไหม
นี่ กดกันหรือยังจ๊ะ ใครยังไม่กดรีบกดเลยตอนนี้ โอเค กดแล้วนะ สัญญาต้องเป็นสัญญานะ
เอาล่ะเจ้ากะปิ วันนี้ฟ้าใจดีพามาเดินห้าง อยากได้อะไรอยากกินอะไรหยิบได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ฟ้าจ่ายให้เองไม่อั้น ฮะ นี่แกจะเหมาหมดห้างเลยหรือไงเนี่ยกะปิ โอ้ยตายแน่ๆ เงินฉันจะพอจ่ายไหมเนี่ย งานเข้าแล้วฟ้าเอ้ย โอ้ยปวดแขนไปหมดแล้วเนี่ย ซื้ออะไรเยอะแยะขนาดนี้ ซื้ออย่างก็จะตุนไว้กินเป็นปีเลยนะไอ้อ้วน โห ดูมันกินสิ น่าอร่อยชะมัด ส่วนเราได้แต่นั่งดู หิวโว้ย แบ่งกันบ้างสิยะ ปล่อยฉันลงไป ไม่เอาแล้วกะปิ แกนั่งยิ้มได้ไงเนี่ย ช่วยด้วย น่ารักจังเลย ทีกับเราไม่เห็นมีใครสนใจ พอเป็นไอ้กะปินะ ลุมกันใหญ่ หมั่นไส้จริงๆเชียว โอ้ยเหนื่อยจนร่างจะพังแล้ววันนี้ มันคุ้มหรือเปล่าเนี่ยที่ขอให้พวกเธอช่วยกดไลค์กดติดตามเนี่ยฮะจำไว้เลยนะ
ไปรับชมตอนต่อไปกันได้เลยจ้า
ไอ้เจ้าคาปิบาร่าสกปรกกล้าดียังไงลงมาว่ายน้ำในสระออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เจ้าคาปิบาร่าหน้าโง่ ฉันจะเทผงนรกนี้ให้ทั่วผ้าเช็ดตัวแล้วหลอกให้มันเอาไปใช้ คราวนี้แหละได้ปวดแสบจนร้องไม่ออกแน่ๆ
นี่ฉันเอาผ้าเช็ดตัวมาให้ ถือว่าเป็นการขอโทษเรื่องเมื่อกี้แล้วกันนะ รับไปใช้สิ
อ้าวเจ้าคาปิบาร่าขอยืมผ้าเช็ดตัวหน่อยนะ พอดีฉันต้องรีบไปประชุมด่วนนะ ขอบใจมาก
เฮ้ย ทำไมโค้ชถึงเอาผ้านั่นไปล่ะ ซวยแล้วไง ขืนโค้ชใช้มันฉันโดนไล่ออกแน่ ต้องรีบหนีแล้ว
โอ้ยแสบร้อน นี่มันอะไรกันวะเนี่ยทำไมแกถึงทำกับฉันแบบนี้ฮะกะปิ
เดี๋ยวค่ะโค้ชกะปิไม่ผิดนะคะ ฟ้าเป็นคนเอาผ้านั้นมาให้กะปิใช้ค่ะ
ผอ.ครับ ฟ้าสร้างเรื่องในมหาวิทยาลัยอีกแล้ว ท่านต้องจัดการให้เด็ดขาดนะครับ
นี่ฟ้าทางเราคงต้องขอสั่งพักการเรียนเธอ1 สัปดาห์นะรู้ไหม
ฮะไม่จริงนะ
กำลังสนุกเลยใช่ไหมไปดูกันต่อได้เลยจ้า
เปิดตัวสมชายตัวร้ายใหม่ในมหาวิทยาลัย
นี่เจ้ากะปิฉันขอยืมจักรยานหน่อยสิฮึบ เฮ้ย มอเตอร์ไซค์ไม้ไผ่คันใหม่เหรอ ไหนมาลองขี่หน่อยสิ <laughs>
หากเพื่อนๆสงสารกะปิช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อส่งกำลังใจให้กะปิกันด้วยนะครับกะปิจะได้เจอสิ่งดีๆบ้าง
อ้าว เป็นอะไรไปเหรอกะปิ โดนแกล้งมาอีกแล้วเหรอ เนี่ยไม่ต้องห่วงนะ ฉันเพิ่งทำเสร็จพอดี นี่คือมอเตอร์ไซค์ไฮเทค เอาไปลองขี่เลยจ้ะ
โห รถใหม่ โคตรเท่ นี่กะปิ ฉันขอยืมขี่หน่อยสิเพื่อนรัก <laughs> รถใหม่ ฉันขอยืมขี่หน่อยสิเพื่อนรัก <laughs> เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มันแปลงร่างได้ ฉันขอโทษนะกะปิ จะไม่ทำอีกแล้ว มาช่วยด้วยหุ่นยนต์ไล่ฆ่าคนแม่จ๋า
กำลังสนุกเลยใช่ไหม ไปดูกันต่อได้เลยจ้า
เจ้า Capybara ที่น่าสงสาร แกมีปัญญาซื้อชุดนี้ได้ยังไง แกขโมยมาใช่ไหม คืนนี้จะมีประกวดชุดแฟนซีแล้วนะ แต่ฟ้าทำชุดที่กะปิอุตส่าห์เก็บเงินซื้อพังหมดเลย เราจะทำยังไงกันดี ฉันคิดอะไรออกแล้วล่ะกะปิ แต่พวกเราต้องการให้ทุกคนที่ดูอยู่ ช่วยนายนะ
คืนนี้เชิญทุกท่านมาพบกับการประกวดชุดแฟนซีประจำปี ไปพบการแสดงของคนแรกกันได้เลย
ฉันคือฟ้ารุ่ง ใส่ชุดที่ราคา 20,000 บาทชุดนี้ ฉันน่ะรวยที่สุดในย่านนี้เลย
ต่อไปคือการแสดงของซูเปอร์ฮีโร่ Capybara เจ้ากะปิ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับซูเปอร์ฮีโร่สุดเจ๋งของเราหน่อยครับ ได้เวลาโหวตหาผู้ชนะแล้วกด1ให้ฟ้าหรือกดติดตามให้เจ้ากะปิ เราจะประกาศอีก 2 วันนะ
ทุกคนคะ กดติดตามเพื่อช่วยเจ้ากะปิกันด้วยนะ เขาจะได้เป็นผู้ชนะแน่นอน
ไปรับชมตอนต่อไปกันได้เลยจ้า
ฉันจะเทมดพวกนี้ใส่กระเป๋าเจ้ากะปิ คอยดูนะว่ามันจะสติแตกขนาดไหน <laughs> วันนี้ครูซื้อลูกอมมาเยอะเกินไป ไม่มีที่เก็บเลย ขอยืมกระเป๋าเธอหน่อยนะจ๊ะกะปิ ทำไมเจ้ากะปิมันถึงมากับคุณครูด้วย แต่ก็มีใครรู้หรอกว่าเป็นฝีมือฉัน ว้าย มดพวกนี้มาจากไหนเนี่ย เต็มไปหมดเลยใครทำ ฝีมือเธอใช่ไหมกะปิ ดูนั่นสิโดนมดกัดแถมโดนครูดุอีก สมน้ำหน้าเจ้ากะปิ
เดี๋ยวนะ ถ้ากระเป๋าเนี่ยเป็นของกะปิ เขาคงไม่แกล้งตัวเองหรอก ต้องมีคนอื่นทำแน่ๆ
เป็นเธอนี่เองฟ้าที่แกล้งกะปิ
หลักฐานคาตาเลยนะ มีอะไรจะแก้ตัวไหม
หนูขอโทษค่ะครู ยกโทษให้หนูได้ไหมคะ
ทุกคนทำยังไงกับฟ้าดี กด 1 ให้ลงโทษ กด 2 ให้ปล่อยไป ยายสีก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันจนจบนะคะ ไว้มาพบกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย